ตกชะโดใช้เหยื่ออะไรกัน นี่อันนี้ buzzbait เดี๋ยวตีให้ดู
ตีไกลจัด
ตุ่ม นะครับ buzzbait ตีไกลอยู่แล้วนะครับแต่ก็ต้องกอไวๆหน่อยไม่งั้นเหยื่อจะไม่ออก action นะครับโอ้โหดูเสียงครับอย่างเล้าอะครับ ตึงเปียะ ไปดูอีกตัวนี่ กบโดด เดี๋ยวลองดู action ดูนะ action เอ้ยตัวนี้สายดีว่ะ
ใช่แล้ว
โอ้ตีอย่างพุ่งอะครับบอกเลย นี่ดู
อุ้ย
นี่นะครับตัวนี้นะครับเป็นเหยื่อที่ผมบอกเลยนะผมชอบ action แบบนี้มากๆแล้วชอบตีเหยื่อไซส์ประมาณนี้ด้วยเพราะว่าหนึ่งเลยนะตีไกลปะ แล้วดู action ดิ ตึงเปียะ
เนียนจัด
สุดท้าย เหยื่อสคริปต์ถ้าสำหรับสำหรับเฮียนะสุดท้ายนี่ไมตี้วูบอะครับเจ้าเดิมอะครับบอกเลยว่าตัวเนี้ย มีมีไว้ ชะโดมีแน่นอน ดู action ก่อน อือ
อือหื
ตึงตึง
อ
นี่เนียนๆครับผม บอกเลยตึงเปียะ โอ้โห แล้วเพื่อนๆอ่ะใช้อะไรกันบ้าง เม้นหน่อย
เฮ้ยเฮีย